ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง สวัสดีกับพี่น้องชาวราศีกุมทุกท่าน วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคย กับในรายการของเรานั้นก็คือ ในรายการของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมกันบ้าง ว่าภายในช่วงนี้ในช่วงของเดือนกันยายนที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง รวมถึงในเรื่องของสิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อมในตัวของชาวราศีกุมนั้น รู้สึกว่าภายในช่วงของเดือนกันยานี้ดวงของท่านนั้นจะโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การทำมาหากินก็จะมีความโดดเด่นมีความสดใส จะมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกมากมาย การเงินการทองท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอีกต่างหากในช่วงของเดือนกันยา เราจะมาเล่าถึงในเรื่องของดวงชะตาในเรื่องของการงาน การงานที่ชาวราศีกุมทำนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในด้านการงานอะไรก็จะมีความรุ่งเรือง และจะมีความสดใสสว่างไสวอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับบริษัทก็จะมีการที่เรียกว่าดีจะมีคนคอยช่วยและมีคนให้กำลังใจ ในเรื่องของการงานบางทีบางท่านนั้นอาจจะไปลงทุนเข้าหุ้นเข้าส่วนกับคนอื่นก็จะมีโชคมีลาภจะมีกำไรปันผลมาให้ตัวของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้น ในเรื่องการทำงานในช่วงนี้ท่านไม่มีการที่เรียกว่าผิดหวังจะทำอะไรก็มีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาในตัวของท่าน ตัวของท่านก็มีความเฉลียวฉลาดมีความปราดเปรียวหรือว่ามีความแคล่วคล่องว่องไว ปัญญาของท่านมีความเฉลียวฉลาดอย่างมากชาวราศีกุมนั้นท่านจะมองเห็นในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในอนาคตของท่านบางท่านนั้นอาจจะได้ทำงานได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองโดยที่ท่านทำแล้วจะมีความสำเร็จจะมีความว่องไวเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านในช่วงนี้ การทำมาหากินก็ไม่ย่นย่อหรือว่าไม่เคยท้อถอย ในเรื่องของการงานหนักหรือว่าจะเป็นงานที่เรียกว่าเสี่ยงท่านก็ทำอยู่เสมอในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานหนักแค่ไหนงานใหญ่หรือว่างานเล็ก งานหนักงานเบาท่านเอาทางนั้นชาวราศีกุมท่านไม่เคยที่เรียกว่าท้อถอยท่านเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ท่านชอบลุยงาน การงานของท่านที่ทำนั้นจะประสบกับความสำเร็จทั้งนั้นไม่ว่าจะไปติดต่อในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านออกไปนอกเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่อง ท่านก็มีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนภายนอกในเรื่องของการงานเจรจาในเรื่องของการเงินก็ดีในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้การรับผิดชอบในตัวของท่านนั้นก็มีสูงท่านจะทำอะไรก็ไม่มีใครกล้าขัดขวางท่านได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดีมีคุณธรรมทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างท่านมีความปลอดโปร่งและมีความโปร่งใส ให้กับคนที่ภายนอกได้เห็นกันการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ท่านดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอการเงินการทองของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่ามีมากมายบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะมีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านถึงกับมีเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหากในช่วงนี้การเงินการทองนั้นก็ถือว่าท่านหาง่ายในช่วงนี้ท่านมองไปแล้วก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นก็จะมีความที่เรียกว่า ต้องระวังมั่งก็มีในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองบางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไปโดนคนอื่นเขาหลอกลวงก็ได้บางทีบางครั้งนั้นอาจจะมีการมาพูดมาจาชักชวนให้ท่านไปร่วมลงทุนอะไรกับเขาในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะท่านก็มีความเฉลียวฉลาดพออยู่แล้วชาวราศีกุมทุกท่านท่านไม่เคยเสียเปรียบใครท่านเป็นคนที่เรียกว่ารู้ทันคนอยู่เสมอการทำมาหากินของท่านก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องไม่เคยเป็นรองใครท่านทำด้วยใจและท่านทำด้วยความบริสุทธิ์ใจงานทุกสิ่งทุกอย่างจึงเกิดกับความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมทุกท่านจะมีความสำเร็จไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนกันยายนนี้ต่อมาเรามาดูกันอีกสักหน่อยในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงของวันที่ 6 จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงนี้ก็อีกเช่นเดียวกันจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นมีความสำเร็จอีกอย่างหลายอย่างในเรื่องของการงานการเงินความรักอีกต่างหากในช่วงนี้ความรักของท่านก็จะมีความสุขถ้าหากว่าท่านแต่งงานกันแล้วก็จะอยู่เย็นเป็นสุขจะยั่งยืนจะมีบุตรมีธิดามากมายก่ายกองความรักของท่านนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี สำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ท่านยังเป็นโสดอยู่ท่านจะดวงดีในช่วงนี้จะมีคนแอบมองท่านจะไปทางเหนือทางใต้ตัวของท่านจะมีเสน่ห์จะมีคนคอยเข้ามาถามไถ่มาตีสนิทมาพูดจาหวานล้อมต่างๆนานาบางคนก็มาแจก น้ำหอมหรือว่ามาแจกดอกไม้ ให้ท่านนั้นได้จับได้ชมในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีบางคนบางครั้งนั้นก็ซื้อของขวัญมาให้ท่านในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีกุมนั้นจงสังเกตดูให้ดีบางคนก็มารักด้วยใจบางคนก็มาด้วยการที่เรียกว่าจะมาแสวงหาผลประโยชน์กับในตัวเราเพราะว่าตัวของท่านนั้นก็มีที่เรียกว่ามั่งมีเงินทองอยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะมีคนหมายปองเข้ามาในช่วงนี้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ให้ระวังพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะมาติดพันในตัวของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ให้ท่านระวังหรือท่านอาจจะ มองดูก็ได้ในช่วงต่อไป การทำมาหากินของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่ามีความสดใส ในช่วงของวันที่ 9 ในเดือนตุลาคมนี้จะมีดาวพระเกตุอีกหนึ่งดวงเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกันจะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นที่เกิดอยู่ในราศีกุมมีความแข็งแกร่ง ในเรื่องของการทำมาหากินการ ครองชีวิตหรือว่าการดำเนินชีวิตของท่านจะมีความสดใส ดวงชะตาของท่านจะพุ่งแรงแซงหมดทุกราศีก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านตัดสินใจทำได้เลยในเรื่องของการลงทุนจะเหมาะอย่างที่สุดในช่วงนี้ท่านจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าท่านจะลงทุนในเรื่องของการค้าขายหรือว่าการทำเกษตรกร ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมาะกับการลงทุนทั้งนั้นในช่วงนี้บางคนก็ไปทำเกี่ยวกับราชการ หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับราชการก็ดีในช่วงนี้จะมีเจ้านายรักและจะมีเจ้านายช่วยส่งเสริมสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ขอให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมทุกท่านนั้นจงประสบกับความสำเร็จต่างๆนานา ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 17 จะมีดาวพระอาทิตย์นั้น เข้าสู่ในราศีตุลจะทำให้ชาวราศีกุมนั้นมีความที่เรียกว่าเจริญเติบโตขึ้นมาอีกในเรื่องของธุรกิจต่างๆการลงทุนท่านจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดกำไรจะงอกงามทุกสิ่งทุกอย่างจะดีตามขึ้นมา แต่ก็มองในแง่กลับอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้อาจจะมีบางคนนั้นจะดวงไม่ค่อยดีก็มีอาจจะทำมาหากินอาจจะฝืดเคืองก็มีในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นท่านเกิดมาในราศีเดียวกันอาจจะดีบ้างบางคนก็ไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาหรือว่าบุญและวาสนาที่เราสร้างกันมา ย่อมจะไม่เหมือนกันบางคนก็ดีเหลือล้นบางคนก็จน จะทำยังไงกันในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านที่มีก็มีไปบางสิ่งบางอย่างนั้นบางท่านก็ไม่ค่อยมีบางทีบางครั้งก็ขัดสนยากจนข้นแค้นจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่ในช่วงนี้ก็มีบางทีบางครั้งนั้นในเรื่องการงานก็ตกอับบางทีบางครั้งก็ตกงานก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาแต่ละคนนั่นจะไม่เหมือนกันบางคนก็รุ่งบางคนก็ไม่ค่อยรุ่ง ในช่วงนี้แต่สรุปโดยภาพรวมของชาวราศีกุมนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าจะอยู่ในจุดยืนที่ดีขนาดที่เรียกว่าพอมีพอใช้การเงินการทองการงานท่านก็จะมีใช้จ่ายอยู่รอบตัวบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านก็มีเหลือเก็บเหลือใช้อีกต่างหากบางทีท่านก็เอาไปขวากเอาไว้ บางทีท่านก็เอาไปลงทุนอย่างอื่นเพื่อต่อยอดต่อกำไรขึ้นไปอีกในช่วงนี้ชาวราศีกุมทุกท่าน ท่านที่เกิดอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภบางคนถามมาว่าโชคลาภมีไหมโชคลาภก็มีครับในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ 16 ของเดือนตุลาคม ซึ่งจะมีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ ดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมภ์ก็จะมีโชคมีลาภ บางคนได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง ในช่วงของวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันศุกร์ ตรงกับวันที่ 6 ของเดือนตุลาคมนี้ ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านนั้น บางคนได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง บางคนได้จับเงินหมื่นเงินแสน ในช่วงนี้ก็ให้ท่านลองดู การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีอีกเช่นเดียวกัน บางทีบางครั้ง เราเคยสร้างสะสมมาก็จะมาเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็ถือว่าดวงท่านอยู่ในช่วงที่ดี ในช่วงที่มีโชคมีลาภนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับตัวเรา ชาวราศีกุมภ์ในช่วงนี้ ก็ขอสรุปว่าชาวราศีกุมภ์ทุกท่านในช่วงเดือนกันยามาหาเดือนตุลานี้ดวงของท่านจะดี มั่งมีเงินทอง จะมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกต่างหากในช่วงต่อไปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับฟังดวงชะตาราศีของท่านในช่วงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดี